อืม Involvement อันนี้
Involvement การเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้อง
หนูก็ยังคงเลื่อนไม่ได้
อ่ะ ไม่พี่ต้องเป็นคนเลื่อน
Competitive
พี่ต้องเป็นคนเลื่อนไม่งั้น หนูต้องบอกพี่เลื่อนหน่อยพรีเซนเตอร์นั้นเลื่อนได้
เลื่อน
โอเค5กับ6 อ่ะฮะ
Competitive อันนี้
Competition การแข่งขันครับ
Inherent.
Inherent ก็คืออยู่ในตัวของมันเองครับอยู่ในตัวของมัน
Certain นี่แปลว่าอะไร
แน่นอน certain problem ก็คือปัญหาแน่นอน
อันนี้รวมพารากราฟอันนี้ไหม
ก็ได้นะลูกแปลไปเลยทีเดียวจะได้เบ็ดเสร็จข้อ6เรียบร้อยนะอ่ะขวามือมีอะไรบ้างที่ไม่รู้ เนี่ย
Deadline.
Deadline อยู่ไหนลูก
Deadline.
อ๋อ decline อ่ะว่า decline ค่ะ decline ถดถอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออชี้พี่
Decline.
Decline อือฮึถดถอยมีอะไรอีกไหม
ถดถอย
ใช่ครับแต่ว่าถดถอย decline
Distribute.
แจกจ่ายค่ะ
Efficient.
มีประสิทธิภาพครับ efficient
Greatest.
Grievous ก็คือแบบว่าแบบจะตายเอาอือฮึ
Rationing.
Rationing นะครับคือการแบ่งให้เท่าๆกัน
โหคำนี้เลย <laughs> อ่านยาก
Bureaucracy ครับอ่านว่า bureaucracy bureaucracy คือระบบราชการค่ะ
Scarcity.
Scarcity คือความไม่พอเพียงครับอือฮึ
Expanding.
ขยายครับขยายตัว expanding
พี่เลื่อนลงนะคะ
ก็ได้เลยครับ โอเค
คำเนี้ย
ไม่พึงพอใจลูก dissatisfaction ไม่พึงพอใจ
Illustrate.
แสดงให้เห็นภาพครับ illustrate ดีมาก
อืมโอเคค่ะ
โอเค คราวนี้มาเรื่องซ้ายมือตรงนี้ก่อนนะครับ เขาก็เลยบอกว่า All modern economic system combine some amount of private ownership with some amount of government control, sometimes called mixed economies. These systems try to overcome the problems that accompany pure capitalism or pure socialism. Here are some examples. The government of capitalist nations often monitor prices, set safety standards for industry, set minimum wages, oversee relation between labor unions and management, or pass law to protect the rights of consumers. Under a mixed system called democratic socialism, the government takes ownership of certain strategic industry and services such as railway, airlines, mines, banks, radio, and medical services. Other industry, however, are privately owned. โอเค ฟังแล้วอาจจะดูมึนๆเดี๋ยวพี่อธิบายให้เข้าใจ ตอนนี้เรื่องนะครับผมในระบบของเศรษฐกิจยุคใหม่ในปัจจุบันเนี่ยมันรวม2ฟอร์มฮะก็คือในเรื่องของนะฮะการที่มีเอกชนเข้ามาประกอบการ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นนะครับรัฐบาลยังควบคุมอยู่ ในที่นี้เขาก็เลยเรียกว่านะครับเศรษฐกิจแบบผสม แล้วระบบเนี้ยก็คือจะพยายามแก้ปัญหานะฮะในเรื่องของว่าถ้ามันเป็นแบบทุนนิยม 100% เนี่ยหรือว่าเป็นประชานิยม 100% พยายามหา balance ให้ได้ เขาก็เลยให้ตัวอย่างให้เห็นภาพว่าอย่างไง อย่างเช่นรัฐบาลเนี่ยนะครับผมของประเทศที่เป็นประเทศกองทุนนิยมเนี่ย เขาจะนะครับคอยเฝ้าดูราคาเห็นไหมเฝ้าดูราคา แล้วก็จัดการนะครับวางมาตรการในความปลอดภัยของอุตสาหกรรม วางมาตรการในเรื่องของแรงงานขั้นต่ำ ดูแลนะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างคนงานนะครับกับสหภาพนะครับกับผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆ อย่างเงี้ย pass law ก็คือสร้างกฎหมายมาเพื่อปกป้องสิทธิของผู้บริโภค แล้วก็ under mixed system เนี่ย เขาก็เลยนะชื่อของ mixed system เนี่ยชื่อทางการของมันก็คือ democratic socialism เห็นไหมลูกผสมสองลูกผสมสองอันไง นะครับ ก็คือประชานิยมในประชานิยมในรูปแบบของประชาธิปไตยโอเค แล้วในที่นี้รัฐบาลเนี่ยนะครับยังนะครับมีเป็นทำเป็นรัฐวิสาหกิจอ่ะก็คือ เป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็นตัวหลักๆของประเทศ อย่างเช่นเห็นไหมรถไฟสนามไอ้เครื่องบินเห็นไหมครับสายการบินรถไฟสายการบินเหมืองเห็นไหมครับธนาคาร บ้านเราจะเป็นอะไรที่คลาสสิกมากเห็นไหมมีหมดเลยพวกนี้เห็นป่ะรัฐวิสาหกิจอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยแต่อย่างอื่นเนี่ยก็คือนะครับมีเอกชนเข้ามา อันนี้พอเข้าใจใช่ไหม โอเค เออ <laughs> ยิ้มเจือนๆบอกว่ามันโอเค ไม่มีอะไร
เข้าใจมันก็แค่เบื่อเบื่อ
ฮะ
<laughs> แต่ก็โอเค
เออ อ่าฮะก็นึกภาพอย่างนี้บอกว่ามันก็ต้องผสมกันนะฮะไม่งั้นก็อย่างที่บ้านเราอะเอาไว้ว่าอย่างเงี้ยเรื่องอย่างนี้เนี่ยผ่านหูผ่านตาในไทยรัฐหนูมาเยอะแล้วไทยรัฐมติชนเนี่ยแม่งเรื่องที่ทะเลาะกันอยู่ทุกวันเนี่ยโอเคราคานั้นอ่าฮะ คราวนี้เราพอเราเข้าใจแล้วนะฮะในที่นี้ ว่า might ทำไม why might capitalist government เนี่ยทำไมรัฐบาลที่เป็น capitalist ทุนนิยมจะ take control ทำไมมีความจำเป็นที่รัฐบาลที่เป็นกองทุนนิยมจะต้องเข้ามาควบคุม นะครับ medical services ก็คือการบริการทางแพทย์ของประเทศมันเกิดอะไรขึ้น ข้อที่หนึ่ง เข้าใจความหมายไหมว่ามันคืออะไร to minimize government involvement in the economy
อืม เพื่อให้รัฐบาล มีส่วนเกี่ยวข้องในเศรษฐกิจน้อยลง
ก็เพื่อนะครับลด นะครับลดการแทรกแซงของรัฐบาลนะครับผมในเศรษฐกิจคงไม่ใช่ใช่ไหมลิน
อืมไม่เกี่ยว
ไม่เพราะรัฐบาลมาตรงนี้นี่ก็คือระดับหนึ่งละ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ to make the delivery of medical services more competitive มีความหมายว่า
ให้บริการทางการแพทย์มากกว่าการแข่งขัน
ใช่ก็คือการทำให้การนะครับผมการส่งการดูแลเนี่ยการ delivery ก็คือการส่งเนี่ยในเรื่องของการบริการทางการแพทย์เนี่ยมันมีการแข่งขันมากขึ้น ใช่ป่ะคิดว่าหรือยังไง
ไม่
เออตัดได้ อันที่ 3เขาบอกว่า to assure that all citizens have access to medical care มีความหมายว่า